ว้า สุดยอดเลยว่ะ หนึ่งสองสาม ว้าว
Yeah, yeah.
ครับสวัสดีมิตรรักแฟนมวยทุกท่านนะครับโอ้ยไม่ใช่ แฟนเพลงนะครับ วันนี้เราจะไป ขับรถเล่นนะครับกินลมชิวๆนะครับ เราขออนุญาตเข็นรถออกมาก่อนนะ ฉันว่ามัน มันอึดอัดไปนะ <laughs> ขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง วิววะสุดยอดเลยปะหนึ่งสองสาม ว้าว เราจะไปขับรถกินลมกันชมวิวกันแบบชิวๆนะครับ วันว่างๆ ความร้อนยังโลอยู่เลย อ่าโอเคสี่สิบสองเดินทาง ไปกันเลยไปกันเลย อ้ารถคือหลายเถอะวะ พี่น้อง คุณนะ เอาละเป็นของข้าแล้วทีนี้ ถนนรัชดาสามสิบสองนะครับเป็นทางเข้าซอยที่แบบว่า รถติด เวลานี้นี่คือยกให้เขาเลยนะครับ สุดยอด นี่ โอ้แท็กซี่ก็ใจมาเลยปะ สุดยอดเลยดิห้ามเลย ว้า สุดยอดเลยปะเอียงยังวะเนี่ย เออขับแต่ว่าสีเหลืองหุยๆเลย สุดยอดสุดยอดเอา โอ้ยมาสิท่านเนี่ย ไม่เป็นไรฮะเราออกซ้ายก็ได้ฮะ ถนนเราอาจจะดูเปี่ยวไปหน่อยนะ แต่ว่าฉันชอบนะ บรรยากาศมันเยี่ยมเลยนะ ขอบคุณครับ นี่นี่ร้านนี้สุดยอด แม่งไฟแสงสี คักแต่ว่า ไฟแสงสีเวทีกวาง ไปบ่ได้ครับ หามเงย ตรงนี้เป็นแยกวัดใจนะครับ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนจะไปถึง <laughs> เอาบ่ติงเลย ถนนโชคชัยสี่นี่ก็เอาการอยู่นะครับ รถติดอย่างมาตรฐานเหมือนกันนะครับ จวดต่อเลยครับจวด ขับรถชิวๆลองกล้องเฉยๆนะครับวันนี้ได้อะแดปเตอร์ใหม่มาใหม่ มันเยี่ยมนะ ไม่รู้เสียงจะเป็นยังไงต้องไปรอชมกันใน ในคลิปเลยนะครับ ขาดน้ำไหลนะครับพี่น้อง รถยังก็บ่มีไฟว้าย ข่อยบ่ได้ฟ้าวดอกข่อยบ่เห็นหง แน่ มาตรฐาน สภาพถนนมันนี่อ่อนอัวแต่ว่า เออ อ๋อมอไซค์จูบกัน เลยอ่อนอัวจักหน่อย โอ้ยอ้าว ขี่ตะเกียร์หนึ่งมันไม่ได้ขี่ไปเกียร์เกียร์อื่นเลย ความเร็วเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
I hate to leave you in distress. I need some help to mend the case. This world is not a stage. We got different roles to play. Every day's another page. Every night I hope that you'll always feel the same. Little How bittersweet to say goodbye.
ข้อยสิไปได้บ่เนี่ย
Who knows what lies around the bend?
There's so much danger on the road. I would be foolish to pretend that sometimes I'm not afraid when I hear that wild alarm racing through this mad parade. All the world is up in arms. It's a downright dirty shame. It's just the waiting game. It's the waiting game.
อ่อนอวยอีหลี พี่น้อง
It's the waiting game. It's just the waiting game. This world is all a stage. We got different roles to play. Every day's
เป็นหยังคือบ่พาไปขี่ถนนดีๆโล่งๆแหน่ติ ไปบ่เป็นครับบ่มี จี พี เอส <laughs> ผมเป็นคนบ้านนอกคอกเตือใส่เบือปลาครับบ้านนอกเขากรุงครับ ไปได้แต่ทางเคยไปเด้อพี่น้องเด้อจวดขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม ช่อง เดอะ ฟัน นะครับบ่มักบ่เบิ่งก็บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าเฮ็ดด้วยใจครับทำเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไปสั่นละเอาเป็นว่าขอปิดรายการไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปใดเดี๋ยวผมสิพัฒนาเฮ็ดให้มันดีกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อโอเคครับ บ๊ายบาย
It's my life and it's now.